สวัสดีครับมาพบกับเรายามเย็นๆนะครับผม วันนี้ควานช้างก็ขี่ช้างกินหญ้านะครับผม นี่นะครับบรรยากาศยามเย็นๆนะครับผม สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่นะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยนะครับยามเย็นๆ กับช้างของเรานะครับทีมงานทองแท้นะครับผม ช่วงยามเย็นๆนี่นะครับผม ควานช้างกินช้างกินอาหารนะครับช่วงเย็นๆนะครับผม นี่ก็จะเป็นพลายทองคำนะครับ ทองคำแล้วก็ล้านนานะครับแล้วก็ภูพิงแล้วก็ ภูดอยแล้วก็พายโชคนะครับผมทองแท้คุณศึก มาได้ออกนะครับผม นี่ครับ อากาศยามเย็นๆนะครับผม โอ้ทองคำเนี่ยเดินเอาเดินเอาเลยนะครับ เชือกอื่นกินหญ้าอย่างสบายนะครับทุ่งตรงนี้เรา เอาไว้ให้ช้างกินนะครับผม กินเล่นนะครับดินอาหารเล่น ยามเย็นๆแบบนี้นะครับ ทองคำ ตัวหน้าฮะ ไปแล้วนานะครับ เฮ้ยเนาะเดินเจียนะฮะ อะไรขึ้นขึ้นแล้วมันแรง มันบ่าเอางัวมาผูกอะไร เออ โยมแม่จองตุงไม่โคน เออนายนั่งดีๆเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึง <laughs> ซุ้มช้างงานะครับผม นี่ครับหลายพัน ล้านยามเย็นๆนะครับผม คำ
นายขี่มาฝั่งนี้ตัวเล็กอะ นี่ขี่มาฝั่งนี้ไอ้บอยไปอยู่ฝั่งนู้น โอ้ย ขี่มาฝั่งนี้ขี่มาหาพี่หนึ่งเหรอ บอยไปอยู่ฝั่งนู้น
จีเบซีตร อ๋อ บังทงไงจังทงไง หันหน้าไปพุ่น กินกินยามไปพุ่น
ว่าลงยามันพุ่น
ฮะ
ยามันพุ่น
นั่นแหละขี่ไปพุ่นเลย
มันมีไอ้เครือยังก็เครือบักตัวไหม
ทองคำนะครับรอมากเลยนะครับ ยามเย็นๆทุกเชือกนะครับวันนี้ ขี่เล่นนะครับบางสองสามวันนะครับสี่ห้าวันเราก็ขี่กินอาหารตามธรรมชาติบ้างนะครับผมไม่ใช่ว่าจะผูกไว้อย่างเดียวนะครับเนาะบางครั้งเราก็มีควานมาช่วยแล้วก็ ขี่ให้กินหญ้า ตามธรรมชาตินะครับผมเพราะว่า บางครั้งเราไม่มีควานมานะครับ ครับก็จะเป็นพ่อพลายล้านนานะครับ สุดหล่อ อีกเชือกหนึ่งนะครับที่เป็นช้างที่นิสัยดีนะครับผม โอ้ดูงานะครับงาอลังการมากนะครับ แมคโครจอดอยู่นู่นนะครับแมคโครก็จะขุด ทำที่ ร่องน้ำนะครับ ก็จะปลูกหญ้าให้ช้างนะครับผม อ่า นาตรงนี้ประมาณสิบกว่าไร่เกือบยี่สิบไร่นะครับเราจะปลูกหญ้าให้ช้างเลยนะครับผม ชมบรรยากาศยามเย็นๆนะครับกับพลายล้านนานะครับผม กินอย่างสบายใจนะครับ ทำเอ้ย อะ รับเนี่ย ไปพาโชคนะครับผม อืมทางนี้วิวสวยมากเลยนะครับ เป็นพลายทองคำนะครับเดินเหมือนลิงนะครับผม สมชื่อจริงครับเจ้าลิง นะครับผม <coughs> สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับบรรยากาศ ดีแท้ครับผมขอบบรรยากาศดีมากเลยนะครับยามเย็นๆนะครับ ตอนนี้เอามาออกมาห้าเชือกนะครับ ก็จะเหลืออีก สองเชือกไม่ได้ออกจากหลักนะครับ ทองแท้ก็จะอยู่นู่นนะครับผม ที่นู่นนะครับมองไปก็จะเป็นงาขาวๆนะครับ <coughs> แล้วก็จะเป็น
เบียร์เลย
พาโชค
มันมันบางอย่างมันมีเสื้อ
อ่าแล้วก็ ทองคำแล้วก็ล้านนาแล้วก็ภูพิงแล้วก็ภูดอยนะครับ
นายจะพอกลับเตอร์ฟ้ามาใส่หนู
ฮะ
โอ้ยงูป่วยนี่
เออ นี่ก็จะเป็น นี่นะครับบรรยากาศยามเย็นๆนะครับช้างกินหญ้า โอ้ดูท้องนะครับกินแป๊บเดียวนะครับ ครึ่งชั่วโมงกว่านะครับผม เพราะว่าช่วงนี้ก็มีแต่สับปะรดนะครับอาหารหลักก็จะเป็นสับปะรดเลยนะครับผม <coughs> อาหารหลักของช้างก็จะเป็นสับปะรดนะครับ ช่วงนี้ขี่ช้างกินหญ้าเป็นตามมวล นอ เนาะหลายๆคนครับแมนอยู่ครับ ขี่ช้างตอนแรกกินหญ้านะครับมวนดีๆครับผม อ่าเวลาเมื่อเหมือนเหมือนเรา เรา เราได้กินข้าวนะครับได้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 กินหลายอย่างเราก็จะแบบ อร่อยแล้วก็มีความสุขกับการกินนะครับเห็นอาหารหลายอย่างเฉพาะช้างนี่ก็เหมือนกันนะครับบางครั้งเรา เรามีโอกาสนะครับเนาะมีโอกาสได้ขี่ช้างออกไปชม ออกไปกินหญ้ามีควานมาเยอะเราก็จะได้ขี่ช้างกินอย่างนี้นะครับแล้วก็จะ save นะครับ จะ save เลยนะครับเรียก เลยนะครับผม จะ save ค่าอาหารช้างไว้เยอะเลยนะครับผม สำหรับ เรื่องอาหารนี่จะ save มากๆเลยถ้าเราได้ขี่กินอย่างนี้แล้วก็ลำไส้นะครับลำไส้ทางเดินอาหารของช้าง นะครับผมจะจะขับถ่ายได้ดีนะครับผม ช้างอะไร
เดินเองไม่ถูก
กินเอ้ยอย่าอย่าไปให้ช้างกินเด้อ เพราะว่าถ้าได้กินอย่างนี้นี่จะดีมากๆเลยนะครับผม ช้างจะได้จะได้กินแบบนี้ดีมากๆเลยนะครับ ก็ ทองคำนะครับทองคำ ก็ผู้ดอยเออ อ่ะ คำเนี่ยเด้อ
อย่าไปเฮือใส่มันไหนขี่เฉยๆเลย ทำอย่างนี้
ทองคำนี่จะ เอามาใหม่นะครับเป็นเป็นช้างเราเคยเลี้ยงมากับมือไม่เป็นไรมากนะครับไม่เป็นไร อ่านะครับไม่เป็นไรเพราะว่าควานแจ็คก็เลี้ยงถ้า มาอยู่ตรงนี้เราต้องทำนาที่ เป็นเป็นระเบียบนะครับของช้างจัดระเบียบให้เรียบร้อยนะครับผม นะครับนอกจากช้างที่แบบ ไม่ค่อยจะเอาควานเท่าไหร่นะครับเราก็ค่อยๆดูแลค่อยๆพัฒนาบุคลิกนิสัยของเขานะครับผม เราต้องคุ้นเพราะว่าเราเอามาเลี้ยงแบบไว้แห่งานและออกงานนะครับผมต้องเจอผู้คนนะครับหลายๆ นะครับแล้วก็เสียงดนตรีนะครับผมแล้วก็ ผู้คนจะเยอะแยะนะครับเราต้อง อ่าเปลี่ยนบุคลิก นะครับของช้างให้เข้ากับคนให้เข้ากับควานได้หลายๆคนนะครับผม อ่าทองคำเออ เอ้ย นี่นะครับ เออ ทองคำนี่ย่างไงเนาะเนาะ มา
ไงเอาให้จอ ไม่ไม่เสียไม่
ตัวเล็กกว่าเพื่อนนี้ชื่อน้องภูพิงนะครับผมน้องภูพิง นี่นะครับน้องภูพิงครับผม <coughs> เออทองคำเด้อทองคำ ถ้ามันนายถ้ามันหันหัวมาก็เกาะออกอ่ะจี้ยะฮะ เออให้มันอยู่ตูดมึงเออให้มันอยู่ที่ตูดเองนั่นแหละ เอออย่าให้มันอยู่ใกล้ให้มันอยู่ตูดทางตูดเอง <coughs> อ่าตัวเล็กจะชื่อน้องภูพิงนะครับคุณแม่น้องภูพิงนะครับผม นี่นะครับงาจะแปลกนะครับงาข้างขวาจะเบะออกนะครับผม อ่าจะเบะออกข้างนะครับผม อนาคตจะเหมือนพ่อพลายเบิร์ดหรือเปล่านะครับ น้องภูพิงนะครับผม กับควานควานนิวนะครับผม แล้วก็ควานเจเจนะครับเจเจไลท์ ครับ แล้วก็ ควานเต้ยนะครับผม มังกรติดภารกิจเลี้ยงน้อง ทองคำเลยไม่มี พี่เลี้ยงเลยครับผม <laughs> ใช่แล้วครับคุณแม่ทำไมรู้นะครับผม โอ้อันนี้ โอ้น้องอ่า น้องมังกร อะไรคอมมิน น้องมังกรติดภารกิจนะครับวันนี้ธรรมดาน้องมังกรจะขี่ทุกวันเลยนะครับ น้องมังกรธรรมดาจะขี่พันล้านกับผู้ดอยนะครับผมช้างที่เขาชอบขี่ถ้าทองแท้ไม่ตกมันนี่จะจะขี่ทองแท้แห่งานนะครับน้องมังกรนี่ขี่ได้ทุกเชือกเลย นะครับผม นี่ทองคำก็ทองเอ่อน้องมังกรขี่ได้เหมือนกันนะครับทองคำ ครับเราก็ค่อยๆฝึกให้ ลูกเรานะครับค่อยๆขี่ให้ได้ทุกเชือกนะครับ แล้วก็แต่เราก็ไม่ประมาทนะครับว่าช่วงจังหวะแต่ละครั้งนะครับผมเราก็ต้องดูนะครับ เกาะถอยอะไปไหนหนุนไปไหน ทองคำนี่กินหญ้าดีนะครับ เออเกาะงั้นแหละขี่กระดิกเออไปงั้นแหละเออ ว่าจีนี่รู้จักขี่ช้างนี่ว่า แน่นอนแน่นอน กระดิกขาเป็นด้วย ต้องใช้ขานะไม่ต้องใช้ตะขอบ่อยต้องใช้ขากระดิก ภูพิงนี่กินอะไรเนาะภูพิงนี่กินต้นยูคาวะนี่ อาจจะได้ขี่ไปอาบน้ำนะครับสำหรับ ภูดอยแล้วก็ทองคำ นะครับผม ภูดอยทองคำ ขี่ช้างเสร็จแล้วต้องช่วยกันเก็บขี้ช้างนะครับ วันนี้นะครับผม <laughs> ขี้ช้างอยู่เต็มเลยนะครับ ยังไม่ได้เก็บออกเลยครับผม ถ้าเราจะเก็บตอนเช้าตอนเย็นนะครับผมถ้าเราเก็บตอนเช้าทีเดียวมันจะเยอะนะครับ เราจะเก็บเฉพาะตอนเช้ากับตอนเย็นนะครับผม นะครับ แล้วก็ตอนเที่ยงก็เก็บบ้างนะครับ พี่มังกรติดภารกิจนะครับ พี่มังกร ไปเอาของมาทำกับข้าวนะครับ เราก็จะเริ่มทำกับข้าวกินที่นาแล้วนะครับผมเพราะว่าเราจะอยู่ที่นี่นะครับผมเอ่อค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับผมเราทำครัวกำลังจะเสร็จนะครับ วันนี้ยังไม่มีประตูเพราะว่าเราทำกับข้าวไว้ที่ทิ้งไว้ที่นี่บ่อยครั้งแล้ว แต่ก็ หมานะครับผม ตื่นเช้ามา จะหายหมดเลยนะครับผม ตื่นเช้ามา กับข้าวจะหายหมดเลยเหมือนเมื่อคืนนะครับควานเต้ยต้มไก่ไว้กินได้ครึ่งไม่ถึงครึ่งนะครับ ที่เหลือตื่นเช้ามาหมาซัดหมดครับ <laughs> หมาเยอะมากๆเลยนะครับหมากินกล้วยกินมาม่านะครับ ดีนะครับหมาไม่เกะปลากระป๋องกินด้วยนะ <laughs> ถ้าถ้าหมาจะนี่ก็ถ้าอดจริงๆอ่ะน่าจะแกะปลากระป๋องกินนะครับหมานี่ โอ้อันนี้ขี่ช้างกินต้นยูคานะครับผม อาควานนิวขี่ช้างกินต้นยูคานะครับ นี่ครับ สวัสดีครับพ่อควาน พ่อพลาย ครับผม อ่า ทองคำถอย ถอย ไปไหน เฮ้ยอย่าให้มันกินนั่นนะนะเอาไว้ให้มัน ไปตัดให้ช้างกินนะกินออกแท้ๆนั่นเดี๋ยวมันกินไม่ได้นะเดี๋ยวจะหาอะไร รั้วไว้ พ่อควานพ่อควานพลาย เชือกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ค่ะพ่อควานมืออาชีพจริงๆขอชี้ชื่นชม ครับขอบคุณครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับแต่ว่าก็เลี้ยงไปแบบ ตามธรรมชาตินะครับตามคนเฒ่าคนแก่ ก็ ไม่ไม่เก่งเท่าไหร่นะครับแต่ว่าพอแบบใจรักนะครับใจรัก ขอกราบขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณแม่ใจรักนะครับผมใจรักมากๆเรื่องช้างครับ ก็ควานแจ็คตั้งแต่เมื่อก่อนนะครับก็เคยใฝ่ฝันว่าทำไงจะได้เลี้ยง ขี่คอก็ทุกวันนี้ก็ได้มาขี่นะครับ อ่าอย่าให้ช้างกินเด้อ เอออะไรเอออะไรเออ <laughs> ไอ้ต้นต้นทอนนะครับ ต้นทอนที่อยู่ตรงนี้นะครับ เอาไว้ให้ช้างต้นต้นใหญ่ๆนู่นจะอยู่แบบต้นนั้นนะครับ ผมที่ควานแจ็คเคยปลูกไว้เอาไว้สำหรับช้างเวลาช้างท้องอืดท้องเสียนะครับ ผมจะได้ให้กินเป็นยาระบายนะครับ ช่วงช้างไม่มีหญ้ากินจะเป็นหญ้าเป็นต้นไม้ที่ฉุกเฉินให้ช้างกินได้ ต้นทอนนะครับ ต้นทอน นะครับผม นี่นะครับ ก็บรรยากาศยามเย็นๆนะครับ ผมบรรยากาศยามเย็นๆนะครับ ที่แปลงนี้นะครับ มันจะมีอยู่หนึ่งแปลงสองแปลงสามแปลงทางนู้นครับ ก็สี่แปลงห้าแปลงนะครับ ผม ที่ตรงนี้เราจะปลูกอ้อยแล้วก็หญ้าเนเปียให้กับช้างไม่ได้ทำนาเลยนะครับ ผม ปีนี้จะไม่ได้ทำนาจะหยุดทำนานะครับ จะเลิกทำนาตรงนี้นะครับ ผมแล้วก็เราก็จะเอาไว้ให้ ช้างของเรา จะปลูกหญ้าปลูกอ้อยไว้ให้ช้างของเราได้กินนะครับ เพราะว่าเราทำ เราทำ ข้าว เราทำข้าวนี่ไม่ ไม่ค่อยจะจะดีเท่าไหร่นะครับผมไม่ค่อยจะดีไม่ค่อยจะได้ผลผลิตเท่าไหร่ก็เลยเปลี่ยนมา ปลูกหญ้าปลูกอาหารให้ช้างลองดูนะครับ ปีนี้ว่าจะได้ผลผลิต ให้กับช้างเราจะได้เซฟค่าใช้จ่ายด้วยนะครับผมก็เลยเอ่อเราต้อง ต้องเอาไว้ปลูกนะครับควานแจ็คก็เลยเพราะว่าที่มันที่ลุ่มนะครับผมเราต้อง ก็เอาแมคโครมาขุดลอก ข้างๆนะครับพอน้ำเยอะปั๊บ ให้ให้น้ำจะให้จะให้น้ำไหลไปลงอ่าที่บ่อแล้วก็ค่อยสูบออกนะครับอาจจะให้ไม่ให้น้ำค้างไว้ ถ้าน้ำหญ้าในเปียนี่ถ้าน้ำค้างนานๆนี่หญ้าจะเน่าเปื่อยนะครับเน่าเปื่อยเสียหมดเลยนะครับไม่เหมือนอ้อยอ้อยถ้าเกิดมาแล้วท่วมหัว อ่าท่วมหัวไปประมาณเกือบสองเมตรนี่น้ำเยอะแค่ไหนจะไม่ตายครับ ไม่ตายเลยนะครับผมเพราะว่าควานแจ็คเคยไปตัด อ้อยที่ว่าน้ำท่วมนี้เคยตัดมาไม่ไม่ไม่ตายนะครับถ้าถ้าเลยถ้าพ้นอายุอายุวันที่เขาเกิดมาแล้วนะครับผมสำหรับ อ่าอ้อยนะครับผม อ้อยปีนี้ก็หาพันธุ์ยากนะครับผม ตัด นะครับเราก็ ค่อยๆปลูกค่อยๆทำนะครับเพราะว่างบประมาณเราก็ใช้เยอะเหมือนกันนะครับผม ก็เราต้องใช้งบประมาณเยอะ เพราะว่าเราต้องถ้าเราใช้งบประมาณเยอะแล้วก็ต้อง ต้องค่อยๆทำนะครับ ต้องหางบประมาณหาคะแนนนะครับมาทำเรื่อยๆนะครับเพราะว่า เราต้องเลี้ยงช้างด้วยนะครับสับปะรด แล้วก็ไม่นับค่าหญ้าอย่างอื่นนะครับ ไม่นับค่า ไม่นับไม่นับค่าไอ ไม่นับค่าไอ หญ้าอย่างอื่นนะครับผมก็เลย ใช้เยอะเหมือนกันนะครับสำหรับอา อาหารแต่ละเดือนนะครับผม <coughs> เออเนาะโต๊ะหน้าเด้ ต้องคำเด้อป้าป้า อืม ไอ้ เอ้ย เอาถอย ถอย เอาเออน่ะ ว่าจะไปทางเขาเลยมันนั่น เอาขาขึ้นเทิงคอลงลางว่าจะไปทางเขาเขา โอ้ สวัสดีคนดูด้วยนะครับสวัสดี เข้ามาให้กำลังใจนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทองแท้ช้างบ้านทุ่ง นี่ไม่ใช่นะครับไม่ใช่นี่ ครับผม จะไล่ไล่แต่ต้นไม้ได้นี่ เอาเนี้ยมาตอกไป หาไม้มาตอกไว้
รอดูวัวพรุ่งนี้เนี่ย
ขี่ไปทางนู้นอ่ะ น่าจะใช้คนเยอะนะครับช่วงเอาออกนะครับเพราะว่าตกมันตั้งแต่ซื้อมาตั้งแต่เลี้ยงมานะครับเลี้ยงมาได้ ประมาณหกปีกว่าๆแล้วนะครับทองแท้นี่หกเจ็ดปีแล้วนะครับผม ตั้งแต่เลี้ยงมานี้ยัง ตกมันสองครั้งสามครั้งครับสามครั้ง แต่ชุดเจอ แต่ชุดนี้นะครับผม ชุดนี้นี่น่าจะเอ่อ น่าจะ แรงมากนะครับผม ช้างตกมันแต่ละปีแต่ละครั้งก็ นิสัยจะเปลี่ยนนะครับผมนิสัยจะไม่เหมือนเดิมนิสัยจะไม่เหมือนเก่านะครับบาง เชือกก็ จะเปลี่ยนนิสัยนะครับผม ครับ ทีมงานเรายังมีช้างหล่อๆอีกหลายเชือกนะครับ อย่างเช่นอุ้มผางแล้วก็พันล้านแล้วก็ล้านนา นี่นะครับพอพลายล้านนาเป็นช้างที่นิสัยดี นะครับเป็นช้างที่ดีมากๆเลยล้านนาภูดอยภูพิงทองคำนะครับผม ไอ้หนุ่มนามน นะครับรูป รูปร่างสูงโปร่งนะครับผมอนาคตไกลนะครับ เดี๋ยวควานแจ็คจะเสกงามาให้นะครับอีกไม่อีกไม่นานนะครับผมเดี๋ยวจะเสกงามาให้เป็นเม็ดๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะเสกงาให้พลายทองคำนะครับผมคอยดูนะครับ ขนาดพาโชคนะครับยัง ทองคำที่จะจัดให้นะครับควานแจ็คจะจัด งายาวๆเลยครับมาให้ <coughs> หางงามเลือทองคำ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมฝากติดตามกับทีมงานทองแท้ช้างบ้านทุ่งนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมอายุมั่นขวัญยืนปราศจากโรคภัยนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนานะครับก็ขอให้กิจการการงานของทุกคนทุกท่านเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนก็ขอให้ประสบแต่ความสุขและความเจริญตลอดไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็อำลาพาจากแล้วนะครับผมจะนำช้างไปผูกแล้วนะครับช่วงค่ำๆเย็นๆนะครับผม อ่าก็ขอกราบขอบคุณทุกคนทุกท่านก็กล่าวคำว่าจุงกะสวัสดีครับ